สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาเจอกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับ ค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับเนาะขอบคุณคอมเมนต์กำลังใจดีๆนะครับ แนวทางของเราเมื่อคืนนี้ถ้าเป็นตัวเด่นก็ถือว่ามาทั้งสามรอบนะครับพี่ๆแต่ว่าสายรูดนั้นมาสองรอบตัวเด่นเอ้ยตัวเจาะมาหนึ่งรอบนะครับ ลาวกาชาดให้ศูนย์กับหกผลที่ออกสามเจ็ดศูนย์กับ สี่ห้านะครับพี่ๆดู อืมเน้นศูนย์แปดมาเจ็ดศูนย์นะครับให้หกสี่มาสี่ห้าเนาะ หกไม่มานะครับแต่ว่าใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ดศูนย์นะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้สองกับแปดผลที่ออกสี่แปดห้าหกสี่นะครับใครรูดที่แปดเข้าไปที่แปดห้าตรงๆเน้นๆนะครับผม หุ้นดาวโจนส์นะครับให้ศูนย์กับแปดรูดศูนย์ผลที่ออกสี่เจ็ดเก้าเก้าศูนย์นะครับอันนี้ก็เน้นศูนย์สามศูนย์ห้าเนาะเข้ามาเก้าศูนย์ ของเราใครรูดที่ศูนย์นะครับเข้าไปที่เก้าศูนย์เนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆสายรูดด้วยนะครับสำหรับดาวโจนส์ ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆชื่นชอบในรอบไหนนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับผมท่านใดที่นะครับสนใจนะครับเนาะอยากเข้าไปรับชมสลับแนวทางลาวเช้านะครับพี่ๆเนาะก็ ผมลงเฉพาะในกลุ่มนะครับเนาะท่านใดที่สนใจแนวทางลาวเช้านะครับสามารถเข้ามาเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะครับสลับในกลุ่มเนาะก็ จะมีนะครับหลากหลายแนวทางนะครับก็ลองเข้ามารับชมดูก่อนได้นะครับหรือว่าท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็สอบถามนะครับแอดมินได้นะครับที่ใต้คลิปนะครับคลิปนี้เลยนะครับเนาะลองเข้าไปรับชมดูก่อนได้นะครับเข้าไปแล้วไม่ชอบก็สามารถออกมาได้นะครับพี่ๆลาวกาชาดของเราคืนนี้ ผมให้ไปที่เลขเก้ากับเลขห้า สายรูดให้ไปที่ เลขห้า ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าเจ็ด สามตัวเก้า ห้า เจ็ดนะครับผม นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์ VIP นะครับไม่ใช่หุ้นดาวโจนส์ VIP นะครับพูดผิด ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สามตัว สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ นะครับผม ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับ หุ้นดาวโจนส์คืนนี้ผมได้ ได้สามกับเก้านะครับพี่ๆสามกับเก้าเนาะรูดไปที่เลขเก้านะครับ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปด สามตัว สาม เก้า แปด นะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์คืนนี้ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในรอบดึกเนาะขอให้พี่ๆสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ